อร์ สวยงามมากค่ะ ถ้าในมุมของผู้ชมนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับพิธีเปิดในคราวนี้ของเจ้าภาพสิงคโปร์ค่ะ ผู้บรรยายบอกว่าสิงคโปร์ค่ำคืนวันนี้เหมือนมีงานฉลองปาร์ตี้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ
หน้ามุมเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อคุณลูกนะครับ
สวยนะ
คุณพ่อคุณลูกอำมัด ฟานี่อำมัดและก็ลูกชายครับมองไปที่ไฟในกระถางคบเพลิงนะครับ
สิงคโปร์ Let the Games Begin นะคะ เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับมหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบแปด
เขาอดใจรอนะครับเพราะว่าเคยสละสิทธิ์ การเป็นเจ้าภาพมาแล้วถึงสองครั้งนะครับในรอบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ครั้งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
โอ้โหเตรียมการไว้ เป็น อย่างดิบดีครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสร้างศูนย์กีฬาสปอร์ตฮับขึ้นมาเนี่ยแหละครับเป็นศูนย์กีฬาที่ทันสมัย
นี่นะ
ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แหมแล้วสิงคโปร์นี่เคยจัดระดับ Youth Olympic ครั้งที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ก็การันตีความอลังการแล้วครับและความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับนานาชาตินะครับ
ที่สำคัญคือความมีระเบียบวินัยนะคะ และก็ความสามัคคีของคนในชาติสิงคโปร์ด้วยค่ะ สวยงามค่ะ
เราจะปล่อยสัญญาณให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปเรื่อยๆก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีภาพ beauty shot จากหลายมุมเหลือเกินนะครับที่เจ้าภาพเตรียมเอาไว้นะครับ
สวย ค่ะ สิงคโปร์มีที่เที่ยวเยอะเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอย่างตึก Marina Bay Sands นะคะ ที่เป็นตึกสามหลังแล้วก็มีเหมือนกับเป็นเรืออยู่ด้านบนดาดฟ้าอันนั้นก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะคะ ของสิงคโปร์ใครไปเที่ยวก็ต้องไปถ่ายรูปค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับประเทศเล็กๆนะครับเป็นเกาะเล็กๆนั่นแหละก็
อืม การคมนาคมก็สะดวก
ครับ
นะคะ
ว่ากันว่ากีฬาซีเกมส์นี่ทุกๆสองปีที่มีการจัดการแข่งขัน ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าประเทศอย่าง
ใช่
สิงคโปร์ในครั้งนี้ นี่เขาย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Southeast Asian Games.
แต่ดิฉันชอบการกล่าวนะคะของประธานาธิบดีสิงคโปร์ สั้นง่ายได้ใจความจริงๆค่ะ
เป็นการ declare เปิดการแข่งขันนะครับนั่นก็เป็นไฮไลท์นะครับ
นี่เป็นประมวลภาพนะคะ บรรยากาศของการถ่ายทอดสดพิธีเปิดที่ผ่านมา
เมื่อสักครู่ที่เรียนไว้ก็คือว่าแตกต่างจากเนปิดอร์นะครับหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
อย่างบ้านเราก็มีที่โคราชหรือที่เชียงใหม่นะครับเคยเป็นเจ้าภาพ บรรยากาศแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันไป วัฒนธรรมแม้ว่าจะอยู่ในในภูมิภาคเดียวกันแต่ว่ามีสีสันที่แตกต่างกันมากมายนะครับ
อย่างที่บอกนะคะ การแสดงพิธีเปิดครั้งนี้เนี่ยใช้จอ แอล อี ดี มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ จอทำลายสถิติจีนนะคะถือว่าใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้งบประมาณ ที่ค่อนข้างจะสูงมากทีเดียวนะคะแต่ว่าได้การแสดงออกมาอย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวที่สำคัญนะคะอย่างที่ ประธานจัดการแข่งขันได้บอกไปว่าต้องขอบคุณนะคะสำหรับอาสาสมัครนะคะแล้วก็ผู้ร่วมในการจัดการแข่งขันในคราวนี้ทุกๆคนค่ะ สิบเอ็ด วันค่ะต่อจากนี้คือการแข่งขันค่ะ